ต้องขอแสดงความยินดีกับกลุ่มบริษัทนาเดียร่าไวท์เพอร์เฟกที่เพิ่งจะเข้ารับรางวัลเกียรติคุณกินรีทอง ในสาขาผู้บริหารองค์กรดีเด่น โดยงานนี้ค่ะตัวแทนเขาได้ออกมาเปิดเผยความรู้สึกว่าภูมิใจเป็นอย่างมาก ส่วนใครที่ไม่อยากจะเป็นลูกจ้าง และมองหารายได้เสริม สามารถติดต่อเข้าร่วมเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายกันได้แล้วค่ะ
เราได้มารับรางวัลนี้นะคะพี่ขวัญนะคะในฐานะกรรมการนะคะผู้บริหารของบริษัท Nadeara White Perfect ค่ะก็ได้นำนักธุรกิจของเรานะคะที่ประสบความสำเร็จค่ะในธุรกิจ Nadeara ค่ะมารับรางวัลนักธุรกิจดีเด่นนะคะแล้วก็รู้สึก ภูมิใจมากนะคะที่เราได้รับคัดเลือกค่ะให้เป็นนักธุรกิจดีเด่นนะคะคือตอนนี้นะคะ Nadeara ของเราก็ออก product นะคะเป็นอาหารเสริมนะคะที่ทำให้รูปร่างดีนะคะเพราะว่าตัวพี่ขวัญเองนี่ลองเองนะคะแล้วก็ลอง test ด้วยตัวเองถึงมั่นใจนะคะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยพี่ขวัญหนัก70 โลนะคะตอนนี้เหลือ45 กิโลค่ะ ฝากอาหารเสริมตัวใหม่ของเรานะคะ Triple B Speed ค่ะ ใครอยากมีรูปร่างที่ดีนะคะผอมสวยค่ะสุขภาพดีด้วยนวัตกรรม Encapsulate ค่ะ ใหม่ล่าสุดนะคะที่เรานำเข้ามาค่ะ ค่ะอยากฝากไว้ด้วยนะคะก็ฝากถึงนักธุรกิจใหม่ๆนะคะอยากจะเข้ามาทำธุรกิจกับเรานะคะตอนนี้ทาง Nadeara เราก็เปิดรับสมัครนะคะนักธุรกิจใหม่ๆเพราะว่าไม่ต้องกลัวค่ะที่จะเข้ามาทำธุรกิจกับเราเพราะว่าเรามีทีมงานนะคะพี่เลี้ยงค่ะคอยดูแลนะคะทุกท่านนะคะติดต่อไปที่บริษัท Nadeara White Perfect นะคะ